อ่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็น ตามสัญญาเนาะว่าวันนี้ว่าจะลง3คลิปแต่ไม่แน่ใจว่าได้ไหมนะคะตารางเวลาครูแน่นมากเลย ครูก็จะมาเฉลยการบ้านเนาะว่าทำยังไงนะคะการบ้านที่เราได้รับไปก็คือหน้านี้เนาะข้อ1นะคะ ครูก็จะเฉลยไปทีละอันนะคะ ข้อ1แก๊สมีเทนนะคะ มีเทน วิธีการที่จะทำให้เรารู้ ว่า ทำยังไงจะสร้างโครงสร้างแบบจุดได้เนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำคือสร้างโครงสร้างแบบ เส้น สร้างโครงสร้างแบบเส้นก่อน นะคะซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าคาร์บอนเนี่ยอยู่หมู่4เขาจะต้องการอิเล็กตรอนมาเพิ่มเวเลนซ์อิเล็กตรอนมาเพิ่มอีก4เพื่อให้ตัวเองมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนของตัวเองเนี่ยครบ8ซึ่งในทางการเขียนของแบบเส้นน่ะก็คือหมายถึงว่าจะต้องมี4เส้น นะคะ จะต้องมี4เส้น เพื่อให้ตัวเองครบ8นะคะก็คือหรือ4คู่นั่นเองเนาะก็ไฮโดรเจนก็มี4ตัวพอดี นี่ก็คือโครงสร้างแบบ เส้นต่อมาเราก็สร้างแบบจุดนะคะ แบบจุด ก็ง่ายๆเลยเราก็ล้อมาเลย มีไฮโดรเจนนะคะต้องการแค่1แขน แล้วก็ฮีเลียมต้องการแค่2แขนก็เป็นตัวยกเว้นเนาะ ทีนี้โครงสร้างแบบจุดเราก็ล้อมาเลยค่ะ คาร์บอน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บก็คือ1เส้นก็คือมีการจับเวเลนซ์อิเล็กตรอน1คู่นั่นเอง ก็ใส่ไฮโดรเจนตามไปเห็นไหม ก็เป็นแบบจุด เห็นไหมคะ ก็1เส้นคือ1คู่แบบนี้นะคะ1คู่เวเลนซ์อิเล็กตรอนเวเลนซ์อิเล็กตรอนจากไฮโดรเจนแล้วก็เวเลนซ์อิเล็กตรอนจากคาร์บอนมาจับคู่กันก็จะได้เป็นแบบเส้น1คู่นั่นเอง ก็เติมไฮโดรเจนให้ครบ อันนี้ก็เสร็จแล้ว นี่ก็คือที่มาว่า ทำแบบไหนนะคะ ตัวนี้ก็เท่ากับว่าคาร์บอนเนี่ยมีทั้งหมด4แขนหรือว่ามีการจับคู่อิเล็กตรอนกับธาตุไฮโดรเจนทั้งหมด4คู่นั่นเองนะคะมานับดูว่าถูกไหมคาร์บอนมีอยู่หมู่8หมู่4 1 2 3 4ต้องการอีก4เวเลนซ์อิเล็กตรอนเพื่อให้ตัวเองครบ8ก็เอามาจากไฮโดรเจนก็5 6 7 8ครบพอดีก็ถูกต้องนี่ก็คือวิธีการเช็คก็อย่างที่บอกใน classroom เนาะว่าการที่นักเรียนจะรู้หรือว่าทำถูกเนี่ย นักเรียนจะต้องจำหมู่เขาให้ได้ก่อนหมู่ที่เราเจอในบทนี้นะคะบทสารประกอบอินทรีย์เนี่ยที่เราจะต้องจำให้ได้ก็คือคาร์บอนเนี่ยอยู่หมู่ 4ไฮโดรเจนโทษทีอยู่หมู่ 1นะคะ เนี่ยจะเจอบ่อยมาก หมู่ 4ต้องการอีก 4อิเล็กตรอนเพื่อให้ตัวเองครบ8 4เวเลนซ์อิเล็กตรอนเพื่อให้ตัวเองครบ8ไฮโดรเจนก็ต้องการอีก1ให้ตัวเองครบ2อ่ะ ไนโตรเจนอยู่หมู่ 5ต้องการเวเลนซ์อิเล็กตรอนอีก3ตัวเพื่อให้ตัวเองครบ8อันนี้อยู่หมู่ 5เราต้องจำให้ได้พวกนี้เจอบ่อยนะคะแล้วก็ออกซิเจนนะคะ ที่เราเจอบ่อย ออกซิเจนก็อยู่หมู่ 6ต้องการอีก2หรือต้องการ2แขนนั่นเองมีอะไรอีกซัลเฟอร์อันนี้ก็เจอบ่อยนะคะ ก็อยู่หมู่ 6เหมือนกันนี่คือตัวที่เจอบ่อยๆในสารอินทรีย์นะคะ ถ้าตัวอื่นๆก็พวกหมู่ 7หนูควรจะจำให้ได้นี่ก็เจอบ่อยพวก ไอโอดีนโบรมีนคลอรีน พวกนี้เจอบ่อยมากนะคะอยู่หมู่ 7ต้องการ1แขน เพื่อให้ตัวเองครบ8เป็นต้นก็คือเราจะต้องเอาพวกนี้มาสร้างให้เป็นแบบเส้นก่อนแล้วเราถึงจะได้แบบจุดมันก็จะง่ายขึ้นอ่ะมาต่อที่ข้อ2เลย กระดาษสึข้อ2ก็จะเขียนไปเลยนะ ข้อ2นะคะ คาร์บอนไดออกไซด์ก็เหมือนกันคาร์บอนต้องการ4แขนในขณะที่ออกซิเจนอยู่หมู่ 6ต้องการ2แขนนี่ก็ครบนะคะ คาร์บอน4แขนออกซิเจน2แขนใช่ไหม ก็มาสร้างแบบจุดก็ล้อเลยนะคะปึ๊บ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 อันนี้คาร์บอนเสร็จแล้ว ต่อไปก็มาเขียนของไฮโดรเจนออกซิเจน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแต่อย่าลืมว่าออกซิเจนเขาอยู่หมู่ 6คาร์บอนน่ะเขาอยู่หมู่ 4มี4อิเล็กตรอนนะถูกแล้ว4เวเลนซ์อิเล็กตรอนแต่ตัวเนี้ย เรามาจับคู่เพื่อล้อเส้นตรงนี้ใช่ไหมที่มันเข้าคู่กันพอดี1คู่คือ1เส้น แต่ว่าตรงนี้เราเพิ่งเขียนไปแค่2จุดอย่าลืมว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนจะต้องเขียนแสดง เวเลนซ์อิเล็กตรอนของธาตุนั้นๆซึ่งออกซิเจนเขาอยู่หมู่ 6ก็ต้องเขียนให้เขาให้ครบ6ตัวก็เติมไป อิเล็กตรอนชอบอยู่เป็นคู่ๆแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะแบบนี้เขาเรียกว่า อิเล็กตรอนของธาตุนั้นๆที่เขาไม่ได้ไปจับกับ อิเล็กตรอนกับธาตุอื่นเขาจะเรียกเขามันว่า อิเล็กตรอน คู่โดด เดี่ยว นะคะหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าไม่แน่ใจว่าครูเขียนถูกไหม lone pair electron lone pair electron ก็คือ lone แปลว่า alone อะ pair คู่ก็คือ อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนั่นเองนะคะ lone pair อิเล็กตรอน อันเนี้ยที่มีการจับคู่แบบเนี้ยค่ะเนี่ย ที่มีการจับคู่ระหว่างธาตุหนึ่งกับอีกธาตุหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่า อิเล็ก ตอน คู่ร่วม พันธะ อันนี้เขาเรียกว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะนะคะ นี่นักเรียนก็จำชื่อคำศัพท์เขาให้ได้ด้วยเนาะ ต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 3 ข้อ 3 นะคะ ไฮโดรเจนไซยาไนด์ นะคะ ก็เหมือนกันค่ะว่าคาร์บอนเขาต้องการสร้างแบบเส้นขึ้นมาก่อนเนาะ คาร์บอนต้องการ4แขน ขณะที่ไนโตรเจนอยู่หมู่5 ต้องการ3แขนก็พอดีเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม ไฮโดรเจนต้องการ1แขนก็พอดีเลย เห็นไหม เราก็มาตรวจสอบว่าถูกไหม คาร์บอนต้องการ4แขน ครบ ไนโตรเจนหมู่5ต้องการ3แขน ครบ ไฮโดรเจนต้องการ1แขนก็ครบ ต่อไปเราก็ค่อยไปเขียนล้อแบบจุด นะคะ คาร์บอน เขียนล้อมาเลย ฟึบ ปึ๊บ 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 เขียนล้อไว้ ต่อไปก็ไฮโดรเจน ไนโตรเจน ก็จับคู่กับเขา ปึ๊บ ปึ๊บ ไนโตรเจนอยู่หมู่5 ก็ต้องมี5จุดก็ใส่ป้ายให้ครบ5จุดนะคะ ไฮโดรเจนมี1จุดก็ครบ ก็เสร็จแล้ว นะคะ ต่อไปข้อ4 ข้อ4นะคะ ปึ๊บ ขอเป็นอันนี้ ขยับ ข้อ4นะ ถ้านักเรียนเห็นท่าครูในการทำการบ้าน <laughs> กับตัวสแตนโทรศัพท์นี้นักเรียนจะรู้ว่าครูพยายามเพื่อพวกเราแค่ไหน ตั้งใจเรียนด้วยนะ พยายามว่าในคาบเราเอาความรู้จากที่ครูสอนออนไลน์เข้ามา แล้วเราไปคุยกันในคาบเนาะดีกว่านักเรียนไปนั่งฟังในคาบไม่งั้นเราจะด้วยสถานการณ์แบบนี้มันจะทำให้เราเรียนไม่ทันนะลูกนะ ข้อ4ค่ะ C H R N นะคะ เราก็มาเขียนล้อเลย มี C คาร์บอน ไนโตรเจน อย่างที่รู้ว่าง่ายๆเลยแบบเส้นก็คือไนโตรเจนเขาต้องการ3แขน วิธีการเราก็ลองทำดู นับดู คาร์บอนกับไฮโดรเจน ปึ๊บ แต่ปรากฏว่าคาร์บอนถูก ไนโตรเจนถูก H ถูก ไฮโดรเจนถูก แต่ว่าอย่าลืมว่าไฮโดรเจนเขามี5ตัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือแสดงว่าแบบเนี้ยผิดแหละ ก็คือหลายคนถามว่าต้องทำยังไง เราต้องลองว่าแบบไหนมันถึงจะเข้าพอดี แล้วจะต้องมีจำนวนอะตอมในสารประกอบให้ครบด้วยนะคะ มาเริ่มใหม่เนาะ ปึ๊บ ค่อยๆทำนะ เป็นอย่างนี้ ได้ไหมลองดูไนโตรเจนต้องการ3แขนลองไฮโดรเจนมาให้เขาอีก2แขน แสดงว่าไฮโดรเจนใช้ไปละ2ตัวใช่ปะเหลือ3ตัวมาใส่ฝั่ง คาร์บอน ใช่ไหมครบยัง คาร์บอนต้องการ4แขนครบไฮโดรเจนมีกี่ตัว1 2 3 4 5ครบเพราะฉะนั้นไฮโดรเจนเนี่ยเป็นตัวที่เราใส่ทีหลังเลยพยายามใส่แขนแค่1แขนให้เสร็จก่อน แล้วลองใส่ไฮโดรเจน ถ้าไฮโดรเจนไม่พอเราค่อยไปเติมเป็นพันธะคู่พันธะ3อย่างเงี้ยทีหลังได้แบบเนี้ยแสดงว่าถูกต้องเราก็ไปล้อต่อ4ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไนโตรเจน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ก็เติมไฮโดรเจนใช่ไหม ก็ล้อกับข้างบนเลยค่ะ ไนโตรเจนอยู่หมู่5ก็เติมให้เขา5ตัวมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว1คู่ตรงนี้ มี อิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ3คู่นะคะคาร์บอนมีอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ4ก็เติมไป ล้อกับข้างบนเลยเห็นไหม ลองทำความเข้าใจดูนะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจค่อยๆรีไปช้าๆรีกลับไปดูใหม่ก็ได้อันนี้ก็คือถูกต้อง ครบถ้วนสมบูรณ์ ต่อไป ข้อที่5ลองทำไปพร้อมกับครูใหม่นะถ้าใครยังอธิบายครูอธิบายในคลาสแล้วยังไม่เข้าใจก็ ดูตามเนาะ ต่อไปข้อ5ค่ะ C2H6O เหมือนกันเลย เราใช้วิธีการ ใส่ตัวหลักให้หมดก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเรามาดูว่าเราจะใส่ตรงไหนได้บ้าง ไฮโดรเจนมี6ตัวลองเติมแบบแรกดูซิ ว่าได้ไหมไฮโดรเจน ออกซิเจนต้องการ2แขนเติมไฮโดรเจนเพิ่มไปอีกแขนหนึ่งไฮโดรเจนออกซิเจนตอนนี้ครบแขนแล้วนะ ต่อไปคาร์บอนตัวที่2ตอนนี้มีอยู่แล้ว2แขนต้องการอีก2แขนถูกต้อง เราก็เติมไปดูสิ ตอนนี้เท่ากับว่าไฮโดรเจน ใช้ไปแล้ว3ตัวเหลืออีก3ตัวใช่ปะ ซึ่งไฮโดรเจนตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็คาร์บอนตรงนี้ ครบแขนแล้วเรียบร้อยคาร์บอนต้องการ4ไฮโดรเจนต้องการ1แขน ครบแล้วนะตรงนี้ต่อมาก็มาเติมตัวนี้ คาร์บอนตัวสุดท้ายมีอยู่แค่แขนเดียวก็เติมไปอีก3แขนเพื่อให้ตัวเองครบ4แขนนั่นเองมาดูว่าเกินไหม ไฮโดรเจนครบตัว6ตัวไหมคะ1 2 3 4 5 6ครบ ออกซิเจน1ตัวครบ คาร์บอน2ตัวครบมาเช็คแขน ครบแขนไหมหรือว่าแขนเกินไหม ถ้าแขนไม่เกินแขนครบ แสดงว่าถูกต้องเราก็มาล้อเลยค่ะ มาโครงสร้างแบบจุดต่อเลย ปึ๊บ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  คาร์บอนครูเขียนเป็นสัญลักษณ์คาร์บอนก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต่อไปก็ออกซิเจน นี่ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ใช่ปะซึ่งออกซิเจนอย่าลืมว่าเขามี 6 ตัว นะคะ ก็เติมให้เขาให้ครบ 6 ไปแล้ว 2 3 4 5 6 ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะคาร์บอนมี 4 ก็ถูกแล้ว ต่อไปก็ค่อยเติมไฮโดรเจนนั่นเอง ก็ล้อไฮโดรเจนต่อเลย ก็เติมไฮโดรเจน เติม ไฮโดรเจน เติมไฮโดรเจนครูล้อกับข้างบนนะ เติม ไฮโดรเจน เติมไฮโดรเจน เติมไฮโดรเจน แค่นี้ นะคะ นี่ก็คือคำตอบที่ถูกต้องใน 5 ข้อนี้เนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีใช้เวลาไปประมาณ 14 นาทีนะคะ ก็ ดูแล้วก็ทบทวนกันดูนะคะเดี๋ยวเจอกัน คลิปต่อไป